ต่อไปคุณรถ
SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ผมอยู่ที่ตลาดศาลเจ้านะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะอันนี้เป็นร้าน ยำปูม้าสุราษฎร์นะครับ
น้อยใส่ปลาร้ายำเลย
ยำปูม้ายำกุ้งสดยำหอยนางรมนะครับ ยำหอยแครงนะครับ นี่อยู่หน้าโรง ไอ้โรงไอ้ทองนะห้างทองแม่มารี7นี่นะโอ้โหเดินเข้ามาในซอยเจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะว่าเขายำกันยังไงเนาะ คนเยอะมากนะครับ นี่ตลาดศาลเจ้าวันนี้บรรยากาศดีครับ โอ้นี่หน้าร้านนะ มีทั้งกงมีทั้งแกล็บนะฮะ โอ้ยังเข้าไม่ได้โอ้ที่นี่สแกนได้ พอสแกนได้ปุ๊บคนก็มาใช้บริการเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ
เส้นเผ็ดกลางหนึ่งไม่ใช่อันนั้นบอกแล้วมาม่าแล้วก็มาม่าน้ำใส
นี่ครับ สามารถ จ่ายคนละครึ่งอะไรก็ได้
541มาม่าน้ำใสเผ็ดเผ็ดหนึ่ง341ไปยัง341บอลวุ้นเส้นเผ็ดกลาง
โอ้โหนี่ครับ
ออกแล้วเหลือแต่มาม่าน้ำใสเผ็ดเผ็ด
ยัง คนเยอะเหมือนเดิม
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะคะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับสายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้นะครับ หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้ายำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับ สวัสดีครับพี่โจ
อ้าวสวัสดี <laughs> โอ้
Good morning Good morning
Good evening น้องต้นนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ตลาดศาลเจ้าครับ
จริงเหรอ โอ้ นี่ขายดีขายดีนะ
ยำเลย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 
โอ้ยำเลยยำเลย
สองชุดสองชุด
ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะคะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับสายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
รับทราบโดยทั่วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ ตลาดศาลเจ้าของเรามีโควต้าวัคซีนอยู่นะครับเป็นวัคซีนฟรีนะครับ
เราจะส่องยังไงเนี่ย <laughs> ต้องส่องมุมบนนะครับ นี่
ทุกอย่างฟรีนะครับ เพียงท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนนะครับ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะคะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับ
ถ่ายบัตรประชาชนนะครับสำเนาบัตรประชาชนเขียนเบอร์โทรนะครับถ้ายังไม่เคยได้รับนะครับ
พี่โจมาเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อเพิ่งมาถึงครับ
ท่านจะอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับเข็มแรกท่านจะได้เป็นแอสตรานะครับ
ว้าว
เข็มสองได้เป็นไฟเซอร์นะครับ
คุณแนนคุณไป
สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าไปรับวัคซีนมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามนะครับ ต้องการรับวัคซีนเข็มที่ 2 จากเรานะครับเป็นแอสตรา
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะคะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับแต่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
ท่านก็ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเขียนเบอร์โทรระบุ
ปูม้าสดหอยแครงแซลมอนไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้นะครับ
นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการฉีด boost นะครับ รับซีโนแวคมาแล้ว2เข็มนะครับ ต้องการฉีด boost เข็ม3เป็นแอสตรา
อ้าวคุณรถอยู่ไหมครับคุณรถ
อันนี้ท่านก็ทำได้นะครับ ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนนะครับ
คุณรถอยู่ไหมครับ ต่อไปคุณออฟครับ
ระบุกลุ่ม3นะครับสำเนาบัตรประชาชนท่านต้องมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับส่วนท่านที่เป็นโควิดนะครับหายมาแล้ว1 เดือนนะครับ
คุณพิมพ์ หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้นะคะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับแต่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
อันนี้ก็สามารถฉีดแอสตราได้นะครับ ระบุว่าเป็นกลุ่มที่4นะครับวัคซีนฉีดก็คือวันที่ 17 นะครับ
น่ากินมากครับ ยำปูม้านะ
9 โมงเช้าสหไทยชั้น
408 408 เพิ่งเข้าครับพี่อยู่หน้านี้เลยจัดให้คนเดียว
3 นะครับโดยท่านต้อง
เป็นร้าน
408
บอกว่า
รถเข็นเล็กๆนะครับ
ยำรวม
มาจาก
แต่ว่า
สามอย่างมีปลาแซลมอน
ตลาดศาลเจ้า
โอ้
ครับ
เฮียเตาสปชาย
โห ขายดีมากนะ นี่ครับแอปพลิเคชันเพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Food
นะครับ รับรองว่าได้ฉีดแน่นอน
รวมแน่ๆเลยแยกน้ำ
Panda
นะครับ นี่เป็นโควต้า
โอเค
อะไรนี่แกร็บ
ของตลาดศาลเจ้าเป็นสิ่งดีที่ตลาดศาลเจ้ามอบให้แก่ทุกคนนะครับตลาดศาลเจ้า
แล้วก็โหเพียบเลยนะฮะนี่ครับ
หลากหลายเมนูเซ็ต
ร่วมกับ
สแกนได้ด้วยนะ
ดูก่อนได้นะคะ
อบจ
นี่ครับ
ยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับ
นะครับสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
นี่คือเมนูของทางร้านนะครับเริ่มต้นที่ 100 บาทนะฮะ
มอบ พิเศษให้นะครับ
คุณรถอยู่ไหมครับคุณรถ
อย่าลืมนะครับเข็มแรกนะครับถ้าไม่เคยได้รับวัคซีนเข็มแรกเป็นแอสตราเข็ม2เป็นไฟเซอร์ นะครับ
20 30 40
สำหรับท่านที่ฉีดเข็มแรกนะครับจากที่อื่นนะครับต้องการมารับที่ยำโรงเรียนนี้นะครับที่ตลาดไทยชั้น 3 ก็ต้องระบุเป็นกลุ่ม2นะครับสำหรับท่านที่ต้องการฉีดบูสนะครับเข็ม 3เป็นแอสตรานะครับก็ระบุเป็นกลุ่ม3นะครับสำหรับท่านที่เป็นโควิดนะครับแต่หายแล้วนะครับ1เดือนนะครับต้องการวัคซีนก็เป็นแอสตราระบุกลุ่ม4นะครับ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะคะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับสายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า 408 เผ็ดกลางใส่ปลาร้าด้วยค่ะ พี่เก็บออเดอร์ 408 ไปครับ408
ทุกกลุ่มนะครับต้องเขียนเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยนะครับถ่ายธนบัตรประชาชนมานะครับ
ต่อไปพี่ออฟเผ็ดน้อยพี่ออฟอยู่ไหมครับ พี่ออฟเผ็ดน้อยใส่ปลาร้า
แล้วก็วัคซีนนะครับ ฉีดวันที่
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้นะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับใส่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
17 9 โมงเช้าตลาดไทยชั้น 3 สำหรับท่านที่ได้วัคซีนซิโนฟาร์มมา2เข็มนะครับตอนนี้ไม่จำเป็นต้องบูสนะครับมันเป็นวัคซีนที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ
สายยำสายเซ็ตดูก่อนได้นะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับ ขอน้ำมะนาวหน่อยครับ อ้าวคุณออฟไปครับคุณออฟ ต่อไปคิวคุณน้ำฝนอยู่ไหมครับพี่น้ำฝน พี่น้ำฝนเผ็ดน้อยใส่ปลาร้าแยกน้ำ น้อยใส่ปลาร้าแยกน้ำ สายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
20 30 40 50ใส่ถ้วย
คุณออฟเสร็จเรียบร้อยครับคุณออฟ หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับสายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า พี่น้ำฝนเผ็ดน้อยใส่ปลาร้าแยกน้ำครับผม
สมยศ ได้ข้องยังไง ได้อยู่มาพ้นมาจะ
พี่น้ำฝนเสร็จเรียบร้อยครับ
อยู่ห้องสแกนอะไรมีอะไรมั้ง
ต่อไปคุณมิ้วเผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้าครับคุณมิ้ว
จุดเดียวยังไม่เป็นไรเอาสองจุดนะ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้ายำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับสายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
ต้องลอย
ปูม้าสดหอยแครงแซลมอนไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้นะครับ ฟ้า GrabFood ออเดอร์284
หนึ่งกันนะครับแล้วชื่อจริงนามสกุลนะคะ
คุณน้ำฝนครับคุณน้ำฝน
อยู่อะไรครับ
สายยำสายแซ่บดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับหลากหลายเมนูแซ่บดูก่อนได้เลยจ้า
นั่นแหละจะได้พอ
หาคนขับอยู่แป๊บเดียว คุณมิ้วเผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้าครับ อ้าวพี่มิ้วเสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไปคุณเอมอยู่ไหมครับคุณเอมเผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้าครับผม สายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะคะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้าก็สดหอยแครงแซลมอนไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าคุณมิวครับผม284รายการไม่เข้าทีครับรอหาคนขับอยู่แป๊บเดียว ชื่ออะไรคะ
รุ่งฟ้าค่ะ
ยำอะไรครับ
ปูม้าค่ะ
ยำปูม้า100 บาทครับผม แป๊บนะ100 บาท100เชิญค่ะ คุณเอม150 บาทครับเตรียมตัวเลยครับคุณเอม หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับฟ้า484มียำปูม้า1ยำปลาหมึก1ครับ
ใส่ถุงใส่ถ้วย
484ยำปูม้า1ยำปลาหมึก1เอาไป
เหมือนกัน ใส่ถ้วยนะ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับ ต่อไปคุณมุกอยู่ไหมครับคุณมุกบอกว่าไม่เผ็ดเลยนะครับ
ใส่มาเลยครับ
อ่ะไม่เผ็ดเลยใส่ปลาร้าได้
ที่14นะ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับใส่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
สแกนไม่ได้ใช่ไหม
โทษนะคะรีใหม่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ทำไมเหรอ
เน็ต
อ่ะปีใหม่แล้วครับ
มันไม่มีสะท้อนอ่ะมันไม่เด่นใช่ไหมมันอันนี้มัน
ได้แล้วเดี๋ยว
ได้เหรอ
ค่ะ
ยืนยันด้วยค่ะ
ค่ะสักครู่
คุณเอมอยู่ไหมครับคุณเอมจับก่อนนะครับคุณเอม150นะครับรอสักครู่นะครับ
ชื่อจริงนามสกุล รุ่งฟ้า
โทษนะคะรุ่งฟ้าไปแล้วค่ะ
โอเค
นี่ได้บีได้ถ่ายรูป หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับใส่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
มันมีสแกนไหมคะ ได้มาสแกนตรงนี้ค่ะ น้องมีกี่อย่างคะ
150
ปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อน
150 ใช่ไหม
คนเยอะมากครับ
ได้นะครับใส่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้นะครับ คุณมุกจ๋าคุณมุกอยู่ไหมครับคุณมุกอ้าวคุณมุกเสร็จครับไม่เผ็ดเลย
ไม่มีปลาแซลมอนใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
ก็ขายดิบขายดีตลอดนะตั้งแต่ช่วงโควิดหรือว่าช่วงไหนนะครับสำหรับร้านยำปูม้านะครับ
ต่อไปคุณแตนอยู่ไหมครับคุณแตน
น้องต้นนะครับ
ไม่ระบุความเผ็ดมาครับเผ็ด
แล้วก็ตั้งระบบให้
ตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานีฮะ
เผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้านะครับ รับทราบครับ น้องพิมพ์รอแป๊บเดียวนะคะน้องพิมพ์ดูเลยครับน้องพิมพ์ น้องพิมพ์4 ทุ่งทุ่งละ150 บาท
ไม่พอเลยนะ
ฮะ
ตั้งไม่พอ600
600 600ติดไปก่อนไม่พลื้อน้อง
มาจริงอ่ะ
ได้เสมอมาได้ปีหน้าก็ยังได้
มึงเอาตังค์ครับมาไม่เอาตังค์
ให้ร้อยเดียวเลย
<laughs>
อย่างเกล้งโง่ หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับสายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
เดียว100
พี่ต้นยังไม่ได้ใส่ชื่อนี่ใช่ปะ
น้องพิมพ์ฉายครับ พอดูเลยดูยำก่อนจริงทุ่งเลยเรียงไปเลยแต่ว่ามันนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
คุณแต
จันทิกา
น เป็ดกลางไม่ใส่ปลาร้าปูม้ากุ้งลวก120 บาทครับ เดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ
โอครับ
120 บาทอ่ะ
เท่าไหร่ดีครับ
ไป
20 30 40 50
คุณแตน ต่อไปแก้พูด484มาหรือยังครับ484โอเค สายยำสายเซ็ตดูก่อนได้นะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า ปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับ484
ได้ของแล้วมาสแกนเลยนะ ได้แล้วเหรอ อยู่ไหนกันได้ของยัง ได้ของให้ได้
คุณแตนครับคุณแตนมาเป็นครับ
ได้ของ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับแต่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
ได้ยัง นี่เหรอที่นี่เหรอ เอาลองซื้อนี่ก่อน ปูม้า101นี่อะไรนะ เป็นทั้งหมด 220 คนละครึ่ง 220ใช่ไหม
484 ยำปลาหมึกก่อนนะ แล้วก็ยำปูม้า
น้องตั้งพร้อมมาเลยเดี๋ยวพี่จะสแกนทีเดียวปั๊บปั๊บปั๊บไปเลย
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้นะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับ
ตั้งระบบให้เรียบร้อยเลยแล้วเร็วปั๊บปั๊บปั๊บ
ฟ้า แกฟูด092ยำไข่แมงดา 1ครับ 092ยำไข่แมงดา1
โอเคเข้าแล้วยืนยันได้ครับ น้องถึงย่างนะ โอเค2 อย่าง 120 โอเค
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์เนี่ยแต่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
ยืนยันได้นะ นิ่งนิ่งนิ่ง โอเคเข้าแล้ว ยืนยันให้ น้องมิ้ว น้องมิ้ว
อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับ484
โอเคน้องมิ้วมายังน้องมิ้วไม่ใช่
ต่อไปคุณด้าอยู่ไหมครับคุณด้า เผ็ดกลางใส่ปลาร้ายำเลยใส่ถุงนะครับ
ไม่ใส่ปลาร้าแล้วค่ะ
ไม่ใส่นะคะโอเคค่ะ ไม่ใส่ปลาร้ายำเลยใส่ถุง หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยครับ484รับด้านหลังเลยครับ คุณด้ายำหอยแครงไข่แดงเค็มนะครับ ไม่ใส่ปลาร้าครับผม หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนนะเลยจะยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับใส่ยำสายเซ็ตดูก่อนนะเลยจ้า คุณด้าเสร็จเรียบร้อยครับ คิวต่อไปคุณตาลอยู่ไหมครับคุณตาล เผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้านะครับ
ได้ของยัง
สายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
อย่างเดียวเจ๊ เจ๊ผู้หญิงผู้ยุทธนะเจ๊นะ ใช่ผู้หญิงซี่ ได้ของอีกไหม ของนะ
ที่ครับ948นะครับ
ฮะ
แกร็บฟู้ด948 ฟ้ายำรวม3อย่างมีปลาแซลมอนครับ948ครับ
หวาปี คุณปั้นรู้เลย เดี๋ยวก็บอกมัน
ของตัวเองจ่ายแล้วใช่ไหมครับ
ได้คนละ4 วัน
จ่ายยังครับ
วันนี้ก็พรุ่งนี้ยุดจะไปใต้ซิตี้
เดี๋ยวรอสแกนแป๊บเดียวนะครับ
ต้องคุณเจ้
เท่าไหร่ครับพี่ เอาตัวเองเท่าไหร่ครับยำอะไรครับ120นะ200 2ชุดใช่ไหมครับ2อย่างเนี่ย120
ของได้120
คุณตาลยำแซลมอนเผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้านะครับ คุณตาล150เสร็จเรียบร้อยครับ150จ้าน้ำยำเสร็จเรียบร้อย
คุณตาลมา คุณตาลคนละครึ่ง ลูกค้าระบุชัดเจนนะครับปูม้าสดปูม้าลวกกุ้งสดกุ้งลวกนะครับ
ต่อไปคุณจิ๊บเผ็ดกลางใส่ปลาร้าแยกน้ำคุณจิ๊บอยู่ไหมครับ
ระบุชัดเจนด้วย
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้ายำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับใส่ยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
คุณจ้า
ปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับ ครับผมแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ตัวเองของใครเอ่ยคุณตาลครับคุณตาล
ทำยังไงเหรอ
คุณเจน
เดี๋ยวให้พี่ต้นเคลียร์ให้
โอ้โห
ชื่ออะไรครับ
น้องบอกมาหักไปไงยัง
แอปพลิเคชัน ทั้งแอปทั้ง foodpanda ดังไม่ได้หยุดเลยครับ
ชื่ออะไรครับ ทับทิมเรียบร้อยครับ
คนเยอะมากครับ
สองตัว
ร้านเล็กๆแบบนี้ดูข้างหลังครับประมาณ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
8
5 คนนะผู้ช่วยนะครับ 5คนนะ
เก็บ 668 มา 668มา
ครับ
แต่ผมเสร็จ
หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับสายยำสายเซ็ตดูก่อนนะครับ
เป็น การทำงานที่ tag team มากนะครับ มืออาชีพนะทำจนรู้มือกันแล้วนะครับ
คุณจิ๊บเผ็ดกลางใส่ปลาร้าแยกน้ำครับเสร็จเรียบร้อยครับคุณจิ๊บครับ
สามารถรับมือได้หมดเลย ทำแป๊บเดียว
ต่อไปคุณเจนอยู่ไหมครับคุณเจน เผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้านะครับ คุณเจนเผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้า คุณจิ๊บครับคุณจิ๊บครับ คุณจิ๊บยำอะไรเอ่ยแจ้งผมหน่อย
ไข่แดงแล้วก็เป็นกระปุกปลาหมึกค่ะ
150นะ3อย่างนะครับ
สี่อย่าง
สี่เหรอ
โอเคคุณมิวไหมโอเคเรียบร้อย
480ครับโอเคจัดไปครับ
น้องสั่งอะไรยัง สั่งยัง
พี่จ๋าสวัสดีครับ
สี่คนเอาทะเลเดือดเอาไหม
เอ้ยอะไรวะ
สี่คนเอาทะเลเดือดเอาไหม
พี่จ๋า
โอเค
ทำไมเขา return ได้อะ พอเรา turn รี
เอาทะเลเดือดเอาไหมสี่คนเอาทะเลเดือดบวกแซลมอน 300
หลากหลายเมนูเซฟดูก่อนได้นะครับยำปูม้าสุราษฎร์แม่สายยำสายเซฟดูก่อนได้เลยจ้า
เอาบวกแซลมอน 300 ทะเลเดือด ทานสี่คนไหวไหมไม่ไหวไม่เป็นไรเอาเมนูอื่นก็ได้
อ้าวคุณเจนเสร็จครับ
ที่เราชอบกี่อย่างไปตามราคา
ต่อไปขอ GrabFood 948ครับ GrabFood 948
ที่นั่นก็ต้องกินไม่กินร้านนี้ต้องกินผัดไทยอย่างเดียวอ่ะ
หลากหลายเมนูเซฟดูก่อนได้นะครับ
ถ้ามานั่งกินต้องมานั่งกินที่วัด
มันเป็น street food ก็ street food
ได้ โกครับ
คุณเจนค่ะคุณเจน120
เดี๋ยวให้น้องต่อมาไหม
บาทครับคุณเจน
40 30 40 50 20นะใส่ถ้วย
เนี่ย หลากหลายเมนูเซฟดูก่อนได้นะครับยำปูม้าสุราษฎร์ไหมครับแต่ยำสายเซฟดูก่อนได้เลยจ้า
ขายดีมากๆครับ
ปูม้าสลอยแพรแซลมอนไหมครับหลากหลายเมนูเซฟดูก่อนได้นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็มาอุดหนุนร้าน ยำปูม้าสุราษฎร์ธานีน้องต้นนะครับ
ไม่มีนะครับ
สุดยอดเมนูเด็ดนะครับยำแซ่บๆ
ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้